สวัสดีในช่วงสายๆนะคะ วันนี้อากาศ ไม่หนาวแล้วนะคะ มีมีแดดออกแล้ว แต่เมื่อสองสามวันก่อนนี่โอ้โห แดดไม่ออกเลยนะคะ อากาศหนาวมาก วันนี้ก็เริ่ม เริ่มดีขึ้นแล้ว <laughs> มีแดดออกไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแบงค์สวัสดีครับ
แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดเลยนะวันนี้ มัวแต่ตัดหญ้าอยู่
เจ้าโบ
เอาเอา
โบโบออกมาลูก
จะมาคึกคักแค่มันนี่
อะไรแบงค์
จะมาคึกคักแท้
มองมองเห็นกล้วยเห็นอ้อยไม่ได้เลยเนาะ
ครับยังครับสวยๆครับ
หิวไหมลูก หิวไหม หิวไหม
ครับก่อน
ไหน
ดูมัน สวัสดีครับยัง
ดีครับสวยๆก่อนเร็ว
สวยด้วยครับสวย
จะได้กินของหวานๆเร็ว
ครับ
โอ้ มีเสียงพร้อม <laughs>
นี่
เจ้าโบเจ้าโบ
มา
โบนี่ชอบกวนนะคะ ชอบกวนแบงค์กับเบนซ์
ดู
โน่นป้าเบนซ์ <laughs> ป้าเบนซ์ได้ตากแดดแล้ววันนี้ไม่หนาวแล้วลูก ทุกวันนี้ป้าเบนซ์ยืนขาสั่นเลยนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวมาก แต่วันนี้มีแดดออกแล้วป้าเบนซ์ไม่หนาวแล้ว
แล้วก็เตรียมขอนไม้มาไว้ให้เจ้าเบนดูครับเต็มเลยนะครับ
เตรียมเตรียมอ่า
อ๋อ
ตอไม้นะคะ ตอไม้เอามาไว้เผาให้ก่อไฟให้ป้าเบนซ์เวลากลางคืนนะคะ เพราะว่าป้าเบนซ์จะหนาวมากเลยจะสั่นตัวสั่นเลยนะคะ
มันเป็นอายุเยอะแล
วันไห้นอากาศเย็นๆมากๆนี่ต้องก่อไฟให้ป้าเบนซ์ได้ผิง
ว
อ่าวันนี้ก็มีของหวานๆนะคะ ผลไม้หวานๆจากอ่าแม่ๆใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มอบให้แบงค์กับเบนซ์นะคะ อ่าหนึ่งพันคะแนนนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ก็ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งมีสีสุขนะคะ คิดสิ่งใดอ่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่นี้นะคะปีใหม่กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ
สวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับยัง ครับครับด้วยแบงค์
คร
ครั
บั
บ
อ่าป้อนเลยค่ะป้อนเลย <laughs> แบงค์
อาจจะเทกันเลยนะครับผม
แบงค์มองตาตาแบบตาเหลือกแล้วนะ <laughs> เห็นของหวานอยู่ต่อหน้าตาเหลือกเลย
นะครับเริ่มนานนะครับ ครับผม นี่นะครับ
เป็นกล้วยกับอ้อยนะคะ โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
ดี
ใจเย็นครับ ก็เราจะให้ทั้งหมดยี่สิบสองตะกร้านะคะ ช่วงนี้แบงค์ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะคะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เปิดร้านผลไม้เลย
นี่เลยพี่เนี่ย
เดี๋ยวลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ ดูดูดูทำดูทำ <laughs> เห็นของกินไม่ได้นะคะแบงค์นี่โอ้โห เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เอานะครับครบแล้วนะครับผม
อ่าเรียบร้อยนะคะ เอาให้แบงค์ก่อนเลยโอ้โหจะ
เอาไปให้เบนนะ
เหมือนจะหิวมากเนาะแบงค์เนาะ โอ
ครับแบงค์ครับส้วยๆ
ครับสวยๆก่อนโอ้
ครับ บอกให้วัดดีครับบอกแม่นให้ตีลังกาโอเค
ยกมือยกมือใครหิวโอ้ <laughs> หิวมากไหมลูกหิวมากไหม
ครับสวยๆ
หิวมากไหมโอ้หิวมากหิวมาก
ขอก่อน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 โบกมือก่อนสูงก่อน
หิวมาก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  <laughs>
ขอก่อน ขอก่อน ตัวนั้นเป็นนะเด้อ
อ่าทางป้าเบนนะคะอ่าป้าเบนสวัสดีค่ะก่อนลูกป้าเบนสวัสดีค่ะสวยๆ
อ่ะไปเฮ็ดหยังนั่นหมอนั่น ไปก่อนนะ
เอา เบนสวัสดีค่ะมีเสียงด้วยป้าเบนมีเสียงด้วยนะคะตอนนี้ <laughs> อร่อยเลยนะคะ ได้กินของหวานแต่เช้าเลยวันนี้ ดีที่อากาศไม่หนาวนะคะช่วงช่วงนี้อากาศเริ่มจะ อุ่นๆขึ้นมาบ้างแล้วมีแดดออกแล้วนะคะ ช่วงสองสามวันนี้ไม่มีแดดออกเลยนะคะอากาศครึ้มทั้งวันเลย ไหนแบงค์ อร่อยไหมลูก <laughs> โอ้โหโอ้โหกอบโกยกอบโกยเอานิดนิดก็ได้ทีละนิดก็ได้
ถอย
ทีละนิดก็ได้ลูกไม่มีใครแย่งหรอก โอ้โห คำใหญ่เลย แตกต่างกับป้าเบนนะคะป้าเบนจะหยิบทีละนิดทีละนิดนะคะ อ่าดูไปดูป้าเบนกินกัน เห็นไหมป้าเบนกินเรียบร้อยเรียบร้อย แบงค์นี่มุมมามหน่อย เรื่องของกินนี่แบงค์มุมมามนะคะ <laughs> เวลากินหญ้าเหมือนกันถ้ากินกับป้าเบนนี่จะไปแย่งของเขามา ของตัวเองมีอยู่ก็ไปแย่งของป้าเบนนะคะ นี่ป้าเบนกินเรียบร้อยมาก อร่อยไหมลูก เบนอร่อยไหม หืม อร่อยไหมคะ นี่นะคะป้าเบนกินหยิบทีละชิ้นนะคะชิ้นสองชิ้น กินแบบมีมารยาทมากมีมารยาทมาก <laughs> กินให้อร่อยเลย นี่จะเป็นขอนไม้นะคะ เป็นตอไม้ที่ ไปขนมาไว้ก่อไฟให้ป้าเบ้นช่วงอากาศหนาวๆนี่ ป้าเบ้นต้องต้องผิงไฟ ไม่งั้นจะยืนขาสั่น <laughs> ดีแล้วช่วงนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เก็บความสะอาดเลยเพราะว่า พ่อควานเพิ่งมาจากตัดหญ้าเมื่อกี้เอง ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เมตตาแบงค์กับเบนซ์นะคะ เสมอมาเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านเลยนะคะ หมดยังแบงค์หมดยังลูก
ยัง
จะหมดแล้วเหลืออีกสองชิ้นเหลืออีกสองชิ้น โอ้หล่นหล่นก็ <laughs> หล่นก็ตามหาชิ้นหล่นอีกเนาะ กินให้หมดลูกกินให้หมดเร็ว เหลืออีกสองชิ้นในตะกร้าเร็ว อ้าวอ้าวอ้าว ทีดีเดี๋ยวตะกร้าแตก หมดยัง หมดละบอหมดละบอ เก็บตะกร้าด้วยลูก เก็บตะกร้ามาเร็ว
แบบ
เก็บตะกร้ามาคืนด้วยเร็ว อ่ากินหมดแล้วเก็บตะกร้าคืนด้วยค่ะ ไหนเก็บไหมตกแล้ว <laughs>
ขอบคุณครับยังครับพี่สวย
ขอบคุณครับ
ครับ ครับพี่สวยคุณลูกครับพี่สวยเร็ว ครับขอบ
ครับโอ้ยลืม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 ถ่ายสับปะรด <laughs> สับปะรดยังไม่มาเนาะ อ๋อตอนเย็นนะคะสับปะรดมาตอนเย็น
หนึ่ง
น่าจะตอนเย็นเพราะว่า โทรสั่งแล้วเมื่อวานว่าจะมาวันนี้นะคะ
นะ นี่
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ
ครับบ๊ายบายยังบ๊ายบายด้วยแบงค์บ๊ายบายซูเปอร์
บ๊ายบา
บ๊ายบายด้วยลูกครับ
ย